วางมัดจำไปเรียบร้อยแล้ว คนซื้อจะซื้อที่จากคนขาย ปรากฏว่า คนขายไม่ขาย อ้าว นี่อุทาหรณ์นะครับ เจอทุกวันแหละฮะ เจออะไรก็จะมาแชร์เล่าสู่กันฟังนะครับ อ้าว มีจริงๆนะ สมมุติว่า ขายที่ดินแล้วกันนะ มีพี่น้องสามคน อ่า เราไปเจอคนเดียว อีกสองคนเราไม่เคยเจอ เราไปทำสัญญาจะซื้อจะขายกับพี่น้องหนึ่งคนนะ สมมุติว่าเราเขาขายสองล้านสมมุตินะ เราวางไปแสนหนึ่ง อ่า แต่พอวันจะโอนปุ๊บ ปรากฏว่าคนขายเขามีพี่น้องสามคนอีกสองคนตุกติก ไม่ไม่ขาย ฉันไม่อยากขาย ฉันจะเก็บไว้ ฉันเก็บไว้ให้หลานให้ลูก ฉันไม่ขายนะ พี่ชายฉันจะขายก็ขายไป ฉันเป็นน้องคนกลางเนาะ อ่ะ ฉันเป็นน้องคนเล็ก ฉันไม่ขาย นี่แหละครับ ปวดหัวเลยนะครับ ปวดหัวสำหรับคนซื้อนะครับ ถามว่าทำสัญญาแล้วยังไงเขาก็ต้องคืนเงิน เพราะคนขายเนี่ยผิดสัญญาผิดเงื่อนไขเองนะครับที่ไม่ขาย แต่กว่าจะได้เงินคืนบางคนเขาเอาเงินไปใช้หมดแล้วอ่ะ อ้าว จริงๆคนขายไปบางคนเนี่ย พอเขารับมัดจำเสร็จปุ๊บ รับห้านาทีเขาก็เอาเงินไป กระจายหมดแล้ว คราวนี้ทำยังไงล่ะปวดหัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะซื้อบ้านหรือซื้อที่ดินนะครับ เช็คในโฉนดให้ดีว่ามีชื่อกี่คน ถามเลยว่ามีชื่อกี่คนในโฉนด แล้วทุกคนยินยอมหรือเปล่า อ่า เวลาเซ็นสัญญาเนี่ย หรือจะทำนิติกรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะ อ่า สัญญงสัญญาเช็คให้ชัวร์ว่าคนที่เหลือเขาโอเคหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าไปเจอวันที่จะโอนแล้วมาพูดกันง่ายๆว่าพี่ฉันไม่ขายน้องฉันไม่ขาย คราวนี้ปวดหัวนะครับ ถ้าเขาคืนเงินมันก็ง่าย แต่เราเสียเวลาไง เราเสียเวลาเราเสียโอกาสอะไรหลายๆอย่างนะครับ เสียน้ำมงน้ำมันไปดู แต่ ถ้าเงินเขาหมดเราทำยังไง อ้าว ต้องไปฟ้องร้องทำอะไรกันปวดหัว เพราะฉะนั้นดูให้ดีใน อ่า โฉนดว่ามีชื่อกี่คน แล้วทุกคนโอเคพร้อมกันใจกันขายหรือเปล่า อ้าว เล่าให้ฟังแล้วกัน มีทุกวันปัญหาละครับ ที่ผมเจอมานะ ไม่ใช่ผมเจอนะ ผมเจอรอบตัวผมก็จะมาเล่าสู่กันฟัง จะได้ไปดูทาหรณ์กับคนซื้อทั้งหลายด้วย ฝากไว้คิดจากผมบอยศรีศรีนคราช ใครคิดว่ามีประโยชน์ฝากพิมพ์มีประโยชน์หน่อยละกัน โชคดีครับ อย่าหลงกลกันง่ายๆเลยกัน ยุคนี้มัน <laughs> ซับซ้อนครับ